วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน ไปซื้อบะหมี่แห้ง อันเนี้ยพิเศษ หกสิบ บาท คือให้โคตรเยอะ มีหมูแดงมีต้นหอม หมูแดงเนี่ยมันมาจากประเทศจีน จีนกวางตุ้ง เรื่องของการอบหมูกรอบ หมูแดงพวกเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำอาหารแบบโบราณมาเป็นจีนกวางตุ้งนะ แล้วไอ้ส่วนผสมของไอ้พวกเนี้ยกวางตุ้งเนี่ยมันเป็นผักที่อยู่ในธาตุเย็น คนที่เป็นคนที่เกิดในธาตุไฟพวกเนี้ยกินกวางตุ้งดีมันจะได้สมดุล และกวางตุ้งมันช่วยในเรื่องของสายตา ช่วยในเรื่องของกระดูก มีแคลเซียม มีอะไรพวกนี้เยอะ เพราะฉะนั้นการกินไม่ใช่แค่กินอย่างเดียว แต่การกินเนี่ยมันคือชีวิต เดี๋ยวจะลองคำแรกก่อน แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้ใครบอกเมืองไทยแม่งไม่น่าอยู่อะไรเถอะของกินแม่งเยอะแยะ เดี๋ยวคำแรกเลย ขาวอวบนวลด้วยความเผ็ดของพริกแห้งจากสุรินทร์
แล้ว
อื้อหือ
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยว
หวานกลมกล่อมก็เส้นเนี่ยมันนุ่ม มันแตะลิ้นเข้าไปเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า
ใส่รัดข้อมือแล้ว
พวกโดพามีนสารอะไรพวกนี้มันหลั่งออกมาแล้วมันทำให้มีความสุข
ขอลองแต่ง
แล้วหมูก็ไม่ได้ใจให้มาชิ้นเล็กๆเนี่ย
จะขอแต่ง
หกสิบบาท
ไม่คืออยากลองแต่ง
แม่เขาว่าเราหรอก
นี่ ดู
เป็นผู้ชาย
คนที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าของอร่อยๆเนี่ยอยู่ในประเทศสยามของเรา
สุขภาพดี
เนี่ย
ไม่เคยเห็นเขาแต่งขึ้นนะ
แต่สิวขึ้น
กินอย่างนี้เลย
เออหน้าน้องดีๆอยู่หน้าน้องโอ้
หน้าผิวผิวหน้ามันเนียนอยู่แล้วแม่
สิวขึ้นยาก
มันกำลังเนียนเลย
เออพอใช้เครื่องสำอางที่ติดปุ๊บหน้าพัง พรุ่งนี้สิว
ของเลย
อร่อยเลิศ อร่อยมาก ตอนนี้เดี๋ยวมาดูน้ำซุปกัน
ดูแลหน้ามันดีนะ เช็ดจมูกออกทุกวัน ฮะเช็ดจมูกถูทิ้งไว้หนึ่งนาทีต่อไปเช็ดครีม ก่อนนอนก็เช็ดครีมดูหน้า
น้ำซุปก็กลมกล่อม
คือหน้ามันอะไม่ค่อยมีรูขุมขน น้อยมาก
ใช่หน้าเนียน
หน้าเนียน
หลายๆครั้งที่ร้านอาหารที่มีรสชาติดีๆอ่ะ มันมาอยู่ตามตอกตามซอย มันมาอยู่ตามข้างถนน
ในในรูป
อันเนี้ยคือวิถีที่เขาเรียกว่าไม่ได้ถูกปรับ
ในรูปในรูปนี่ไม่
เนี่ย
หน้าไม่ใสเลยของจริง
หน้าใสจริง อันนี้ก็ใส่นะใส่หนาวไป
โอ้โห เป็นไง หกสิบบาท โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่
นี่เป็นผง
ผงไทยที่อยู่ใน ข้างยาดมอะ ลองไปนั่งดูเนี่ยสนุกนะ
คนไทยสยาม
ลองตรงไม่ไหน
ได้รับอิทธิพลจาก
เมียตามติดสาม
หลายๆวัฒนธรรม เป็นพราหมณ์ เป็นฮินดู เป็นจีน เป็นซิก เป็นแขก เป็น พวกเราได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะในช่วง ล่าอาณานิคม แล้วเราก็